ธูปเทียนก็
สุขธรรมสวัสดีทุกท่านนะก็พบกัน
อยู่ขวามืออาตมานะโยมนะ โยมท่านใดที่จะร่วมทำบุญก็ขอเจริญพรได้โยมเด้อที่จุดอำนวยการนะโยมนะแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมนะ
ในวันนี้ ในวัน พุธที่ 13 เดือนธันวาคมพุทธศักราช
ฉะนั้นก็ขอโมนาสาธุกับญาติโยมในเช้าวันนี้
2566 วันขึ้นค่ำเดือน 9 ปีเถาะ
นะเช้าวันที่ 13 นะ
ก็เข้าสู่วันใหม่ด้วยจิตใจที่สดใส
วันที่ 3 ธันวาคมนะโยมนะฉะนั้นก็
งาน
รีบๆออกเดินทางมานะเพราะว่าเวลามันก็เกือบ3
การทำบุญ
โมงกว่าแล้วนะ
เพื่อ ในงานปริวาสกรรม
เดี๋ยวจะอีกไม่นานก็
วัดสะเหลานาก๊อก
พระสงฆ์ก็เดินมาแล้วนะเดินมาตักภัตตาหารแล้วก็บิณฑบาตช่วงเช้านี้นะโยมนะ
ก็ยัง ดำเนินอยู่นะวันนี้เข้าสู่วันที่ 3 ของการ เข้าปริวาสกรรมของพระคุณเจ้า
เขาเจริญพรได้ถ้าได้ยินเสียงสัมพันธ์นี้ก็รีบๆนะโยมเนาะรีบก้าวเท้าขึ้นมาหน่อยนิดหนึ่ง
ที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่วัดสะเหลานาก๊อกอำเภอคอนจังหวัดศรีสะเกษนะก็นี่ก็ศรัทธาญาติโยม
นะ
นะก็ พร้อมเรียงใจกันมาทำบุญกันอย่างมากมายนะทุกท่านทุกคน ก็ขอเจริญพรนะญาติโยมผู้มีจิตเป็นบุญ ควรทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมพระเข้าปริวาสกรรมที่วัดสะเหลานาก๊อก ในวันนี้เหมือนกับทุกๆวันที่ผ่านมานะก็
นะโมทนาสาธุโยมพ่อโยมแม่ขอให้ร่างกาย
จะพาทุกท่านดูชมบรรยากาศ
สมบูรณ์เด้อแข็งแรงเด้อโยมมาเด้อ
ในงานการทำบุญพระศาสนาทำบุญตักบาตรของศรัทธาญาติโยม
เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไผ่ ร่มไทรใบหนาเป็นของหนึ่งดามสืบต่อไปนะโมทนาสาธุกับโยมแม่เด้อ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะ ก็
ร่างกายแข็งแรง
ให้ทุกท่านกดดิ่งไว้ด้วยนะทุกท่านอนุโมทนาสาธุครับ
มีเรี่ยวแรงมาทำบุญถือว่าโอกาสที่ดีนะโยมนะช่วงเช้าวันเรื่องช่วงไหนเราก็ไม่รู้เราไม่ใช่ว่า เราก็ ดูไปรอที่เก้าอี้ได้เดิมโยมเพราะว่าจะมีอะไรนะเก้าอี้ร่มเย็นนะโยมเนาะถ้าแดดก็อย่าไปนั่งกันแล้วกันนะฉะนั้นก็ ไม่สบายก็มีอสมได้เลย
รางวัลที่หนึ่งสาธุอนุโมทนา
อสมมีนะวัดได้เลยโยม
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ไดเส เลือดกิเลง เพลิงตัณหา โอ้ยเมียนจะเกลียทะเลียมินเศร้ามองเปรียสัมมา เปรียเธอทะไดจุกโดยสกัวสำหรับไว้ ลืมกลาง เลือนลือเลิงรำ រីអញខ្ញុំក្រាបថ្វាយបង្គំលោកទេសនា បូពិតព្រះករុណាព្រះព្រហ្មាជាងចង់ឯងកសតនងករង។
มา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนของวันนี้พระสงฆ์หมู่ใหญ่ และก็ ถือโอกาสมาบอก เรื่องบางเรื่องซึ่งก็จะได้พูดต่อไป นี่คืออย่างที่หนึ่งในวันนี้นะซึ่งไม่ได้มาเรียกว่ากล่าวสัมโมทนีธรรม อย่างที่สองก็จะมา บอกว่า ก็ฟังกันต่อไปเช่นกัน วันนี้ ตั้งใจว่าจะมาบอกนะ งานนี้ ในฐานะที่เราเป็นพระพุทธศาสนา ในพระธรรมวินัย เมื่อมีกิจการงานเขาอยู่ ปริวาสกรรม ถ้าเราอยู่ใกล้ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะมาช่วยกัน พระสงฆ์ที่มาเข้าประพฤติวัด ปฏิบัติปริวาส ปฏิบัติธรรม ตลอดทั้งญาติโยมด้วยมีแม่ขาวต่างๆพ่อขาวแม่ขาว และก็มีญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็มาร่วมกันมากหน้าหลายตา เห็นจากในการ ไม่อยู่วัดจะออกนอกวัด จะไปชุมโยมนะประชุมพระด้วย ข่าวไม่ดีก็ตามมา ลูกหลานของหลวงตาหลวงตาทั้งหลายในวัดมีหลวงตา มีหลวงตาด้วยมีหลวงไม่ตาด้วย นิมนต์หลวงตาเนี่ย ไปต่างจังหวัด หลังปีใหม่จะกลับ นิมนต์หลวงตา ส่วนหลวงไม่ตาหรือหลวงพี่ก็ถือโอกาสไปด้วยเหลือคนเดียว ก็เลยจะถือโอกาสบอกว่าจะไม่ได้มานะที่ตรงนี้ วัดเสลานาก๊อกเนี่ย วัดเสลานาก๊อก จะไม่ได้มา แต่มาติดจากหลวงตาตอนนี้อายุท่านน่าจะ80กว่า ท่านอ่านชื่อวัดคุณเจ้า80กว่าแล้วตอนนี้ ก็เลยจำได้เสลานาเพราะว่า เมื่อมาขึ้นธรรมาสน์แล้วก็ถามเวลาว่านั้นวันไม่กี่วันเนี่ยที่จะออกอภาน ก็เอาเถอะ ผมก็ได้ตัวอย่างมาเหมือนกัน ทำปริวาสมาหลายปี10 กว่าปี ปีหนึ่งก็หลายครั้ง เพิ่งมานึกได้อยู่ 2-3 ครั้ง นึกได้ตอนที่คุณยายเสียชีวิต คุณยายเสียชีวิตเมื่ออายุ 88 ปี ปีที่ผ่านมา นึกได้ก็เลยถือโอกาสเอากับพระสงฆ์หมู่ใหญ่นี่แหละ ทำพิธีชักดาบางสกุล อุทิศให้กับคุณยายตลอดทั้งนะ ลงทุน 10,000 บาทพระสงฆ์10 รูป 7 รูปอันนี้500 บาท 1,000 บาท ครึ่งร้อยแค่นี้ก็ถือว่า จำนวนมากแล้วใช้พลังของสงฆ์แผ่บุญแผ่กุศลไปให้ บุคคลที่เราเคารพนับถือ อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมีสะพวงมีสะพวงมีเทียด มาเลย นะส่วนลูกเองก็เป็นคอยได้รับบุญด้วย บางทีโยมเข้ามาพูดดอกกีบดอกใบดอกไผ่สามซอกถวายค่าน้ำมันจุนลอกเลย ก็บานไม่ได้ฟังมาได้คุยหรือยังไม่ทราบนะ
คุยแล้วคุยแล้ว
คุยแล้วบอกโอ้งั้นก็สำทับสมทบเข้าไปอีก กันลืมที่ว่าตอกตะปูดอกที่2ที่3กันหลุดกันลืม
ประชาสัมพันธ์
นะอาจจะลืมนะบางที
ใจแล้ว ก็ไม่รีรอรีบกุลีกุจร ตื่นแต่เช้า ชำระล้างร่างกายให้สะอาด เตรียมข้าวใส่บาตรเตรียมอาหารต่าง
อบต.ช่วยรุ่นละ
ๆมีความปิติ ยินด
<laughs>
ี
ได้ไปรึง
สมผู้ใหญ่ ในวันนี้
นี่ก็ศรัทธาญาติโยม
โอกาสณลานธรรมนี้มีแค่เพียง10 วัน จากวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม ญาติโยม อายุคนเรานั้น มันไม่ได้ ยาวนัก อย่าประมาทว่าพรุ่งนี้เราจะยังอยู่ ชีวิตคนเรามองไม่เห็น พรุ่งนี้ลมหายใจอาจจะไม่มีสำหรับเราแล้ว แต่วันนี้เรามีโอกาสบุญอันยิ่งใหญ่ รีบจากใครไปได้ เป็นความจริงที่นิรันดร ไม่มีใครอาจจะหลีกพ้นหนีไปได้ บุคคลที่เรารักรักเรามาก เขาก็ส่งเราได้แค่โรงพยาบาล เงินทองเราขวนขวายมา มากมายทั้งบ้านซื้อทั้งรถ หลายหลายอย่าง มีทั้งทองประดับร่างกาย ดูอาราม แต่ก็สวยงามได้แต่ในเฉพาะโลกนี้ ลูกหลานที่รักส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ทรัพย์สิน เงินทองส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ญาติพี่น้องส่งเราได้แค่เชิงตะกอน แต่วันนี้มหาบุญอันยิ่งใหญ่ สามารถส่งเราได้ข้ามภพข้ามชาติ ใครพลาดจากบุญปริวาสกรรม ในครั้งนี้มาถึงหน้าบันไดแล้ว ถ้าเราไม่รีบขวนขวาย รีบตัก รีบโกย ประโยชน์อันนั้นไว้ วันข้างหน้า เราจะมีอะไรเป็นเพื่อนแท้ มิตรแท้ไปกับเราได้ นี่แหละคือเพื่อนแท้ ที่จะส่งเราไปสู่ภพภูมิต่อไป
สาธุ สาธุสาธุนะ
ในภายภาคหน้า นะญาติโยมสาธุชน
อ่า ฮะ
คนใจบุญทั้งหลาย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ถ่ายวิดีโอถ่ายบอกกันนะ
ท่านได้ตรัสจะคงอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยซึ่ง พุทธบริษัทสี่ ภิกษุ ภิกษุณ
ติดตามดูทาง
ี
YouTube เด้อ
อุบาสก
กด Subscribe
และอุบาสิกา บัดนี้
Subscribe
ภิกษุหมู่ใหญ่ ได้มาโปรดศรัทธาญาติโยมณ ลานธรรมแห่งนี้แล้ว ภิกษุณีนั้น บัดนี้ได้
ตามสบายเลยครับคุณเจ้า เต็มที่เลย นะนิมนต์ครับอาจจะโยมรอแป๊บหนึ่งนะโยมเนาะรอแป๊บหนึ่งวันนี้ ช่วงบิณฑบาตจะได้กี่พันนะแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้กี่พันแล้วก็โยมที่มาทำบุญร่วมทำบุญได้กี่พันนะโยมเนาะรอสักระยะหนึ่งก็จะได้ชี้แจงให้ญาติโยมในเช้าวันที่3วันนี้เนาะ
ก็กำลังจะ
จะได้ชี้แจงให้ญาติโยมช่วงนี้บิณฑบาตเท่าไหร่
ชีวิตชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อน
ภิกษุทั้งหลายฉันทังชเนติวายามติวิริยังอาราปติจิตตังปะคันหาติปะทังพยายามปารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้
อาติชังปิติสุขัง
ติชังปิติสุขังทุติยังชา
ยังชานังอุปสัมป
อุปสัมปชาวิ
วิหารติ
เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน
เข้าถึงทุติยฌาน เป็นเครื่องผ่องใส ในภายใน
ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น
ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่
ไม่ ปิติยาจ
ปิติยาจวิราคา
วิ
อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปิติ อุเบกขาโกจะวิหารติสัต
สัตโตจะสัมปชา
ชาโน ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขาความสุขด้วยน้ำได้
ยันตังอริยาอาจิคันติ
อริยาอาจิคันติ อุเบกขโกสติมาสุ
สติมาจัส
ขาวิติ
มาริติ ชนิติพระ
ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ตติยังชานังอุปสัมปชาวิหารติ
ปกติสุข
เข้าถึง